ครับผมมี Ford Ranger นะครับ เครื่องยนต์ 2.2 ดีเซล นะครับ คันนี้เป็นปี 2020 นะครับ 4x4 เกียร์ธรรมดา manual นะครับ สวยๆ มีอะไรบ้าง เดี๋ยวพาไปชมกันนะครับ วันนี้detail รายละเอียดนะครับ ชัดเจนแบบนี้เลยนะครับแจ่มๆแน่นอนพี่นะครับนะฮะกันชนหน้านะครับ แบบนี้เลยนะครับ โอ้โห เป็นไงนะครับ แล้วก็ยางแน่นๆนะครับ พร้อมใช้นะครับ บอกเลยว่าคันนี้นะครับ พร้อมแบกนะครับ สายแบกแน่นอนนะครับคันนี้4x4 แจ่มๆแบบนี้มีแม็ก liner ให้พร้อมมีที่เกี่ยวเชือกอีกนะครับโอ้โห roll bar นะครับ ช่วงล่างนะฮะเดี๋ยว จัดให้แบบว่า สะอาดวุ้งวิ้งเหมือนได้รถมือหนึ่งครับคันนี้โอ้โหเป็นไงนะครับ ดูดีนะครับ แบบว่าเรียบๆนะครับ สบายๆไว้แบกนะครับ ไม่แบกจะแดกอะไรนะครับคันนี้โอ้โหเป็นไงดูช่วงลงช่วงล่างนะครับ เงาวุ้งวิ้งแน่นอนพี่4x4นะครับแจ่มๆนะฮะใช้งานยาวๆนะครับ นะฮะวันนี้จัดให้คุ้มๆอยู่แล้วนะครับ ติดขัดปัญหาตรงไหนสามารถแจ้งได้เลยนะครับ และเราดูแลกันทุกท่านอย่างดีแน่นอนนะครับ ดูความสวยความใหม่นะครับ แบบนี้เลยนะครับเป็นเครื่องยนต์ 2.2 ดีเซลนะครับ สวยๆ 4 สูบแถวเรียงนะครับนะฮะคันนี้เครื่องนี้นะครับโอ้โหแน่นมากแล้วก็ดูน็อตนะฮะเดิมๆเห็นไหม นะครับประมาณนี้นะฮะเม็ดอักเดิมๆนะครับ ทุกอย่างเดิมๆนะครับโค้ดเดิมๆแน่นอนพี่มีโช้คให้ด้วยนะครับ พร้อมใช้แน่นอนครับคันนี้ ภายในนะครับ ตรงคอนโซลสวยมากนะครับเดิมๆแล้วก็พวงมาลัย multifunction ซ้ายขวานะครับแจ่มๆแบบนี้นะครับโอ้โหไฟตัดหมอกพร้อมเลยนะครับคันนี้นะครับเป็นเบาะหนังนะครับแบบนี้เลยนะครับเห็นไหมนะครับเบาะหนังนะครับดูเกียร์ด้วยนะครับเป็นไงเกียร์ manual 6 speed นะครับสามารถขับ 4 ขับ2 low high ได้นะครับนะฮะชัดเจนนะชัดแบตแบบว่าแน่น ๆ เลยนะครับคันนี้แล้วที่วางแขนนะครับ ไม่มีรอยด่างเลยนะครับ ดูสังเกตเบาะดิพี่ดู detail section นะครับคันนี้นะครับโอ้โหใหม่ๆเลยพี่เหมือนได้รถมือหนึ่งครับพี่นะครับ คันนี้นะครับผมขอเสนอให้เพียงราคา 389,000 เท่านั้นครับ ผ่อนเบาๆเดือนประมาณ 7,000 กว่าตลอดสัญญา แน่นอนครับ คันนี้ฟรีดาวน์ฟรีจัดไฟแนนซ์ฟรีประกันภัย ฟรีประกันช่วยเหลือฉุกเฉินตลอด 24 ชั่วโมงนาน 1 ปีนะครับ สวยตรงปกไม่จกตานะครับ รายละเอียดสามารถลองทักมาที่ SISC 558 ได้เลยนะครับ หรือว่าโทรติดต่อเราได้ตลอดนะครับรถบ้านสมชายวันนี้จัดให้คุ้มๆนะครับ มั่นใจได้เลยว่าตรงปกไม่จกตา นะครับ รถแท้ไม่แท้คนแท้นะครับ นะฮะสวยสวยพรีเมียมแบบนี้นะครับ อย่าลืมกดติดตามผมไว้ด้วยนะครับ ใน EP ต่อไปจะมีคันไหนบ้างนะครับ พี่ๆนะครับ ผมอยากให้พี่ๆนะครับ ศึกษาข้อมูลรถก่อนนะครับ แล้วพี่จะได้รถที่สวยตรงปกแน่นอนนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ EP ต่อไปนะครับ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะฮะสวัสดีครับ